แน่ใจนะลูกว่าจะไม่ให้พ่อแม่ไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวไอชาซีหนูมันมารับค่ะ ไปแล้วนะคะแม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
รู้ก็รู้ทุกอย่าง เห็นก็เห็น ทุกที ความรู้สึก ดีๆยังมีให้เธอล้นเปลี่ยน แอบรักเธอที่เธอไม่รู้ทั้งที่ดูเราไม่เท่าเทียม เธออยู่สูงเราไม่ควรคู่เคียงเป็นเพียงยามเฝ้าหัวใจ อยากเป็นให้มากกว่านี้ อยากเป็นคน ที่เธอต้องการ อยากเป็นให้มากกว่านั้น เป็นคนสำคัญคอยดูแลใจ อยากอยู่ในใจของเธอ แต่ฉันเข้าไป ไม่ได้ เฝ้าอยู่นอกใจ ยิ่งคิดมากไปหัวใจยิ่งช้ำ รู้ก็รู้ทุกอย่าง เห็นก็เห็น ทุกที เข้าใจว่าได้แค่นี้ ขอเก็บเธอไว้ ในหัวใจ ให้มากกว่านี้ อยากเป็นคน ที่เธอต้องการ อยากเป็นให้มากกว่านั้น เป็นคนสำคัญคอยดู แลใจ อยากอยู่ในใจของเธอ แต่ฉันเข้าไป ไม่ได้ เฝ้าอยู่นอกใจ ยิ่งคิดมากไปหัวใจยิ่งช้ำ เฝ้าอยู่นอกใจ ยิ่งคิดมากไปหัวใจยิ่งช้ำ
ฉันไม่ดีตรงไหนวะ ฉันไม่เข้าใจทำไมเขาทำแบบนี้กับฉันน่ะ ค่ะ แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะ
อยากเป็นให้มากกว่านี้ อยากเป็นคน ที่เธอต้องการ อยากเป็นให้มากกว่านั้น เป็นคนสำคัญคอยดูแลใจ